สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวนนทบุรี ชุดที่ สอง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย อยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นหนึ่งในห้าของจังหวัดปริมณฑล นนทบุรีก่อตั้งมามากกว่า สี่ร้อย ปี คำขวัญจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นคำขวัญใหม่ คือ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ ไปดูภาพเก่าชาวนนทบุรีในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่ง เครื่องปั้นดินเผาบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภาพที่สอง เครื่องปั้นดินเผาบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ภาพที่สาม เตาเผาที่บ้านบางตะนาวศรี ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บ้านบางตะนาวศรีเป็นชุมชนใหญ่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางตะวันออก บ้านบางตะนาวศรีเป็นแหล่งผลิตหม้อดินเผา ปั้นโอ่ง เตา อ่าง ครกที่มีชื่อเสียง จนมีคำกล่าวว่า หม้อบางตะนาวศรีขัดมันดีใช้ทนทาน ภาพที่สี่ ชายหนุ่มชาวนนทบุรี หาบน้ำตาลจากจันมะพร้าว ที่จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่ ห้า กำลังตัดถนนที่จังหวัดนนทบุรีสายปากเกร็ดบางกอกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่มองเห็นอยู่ไกลๆคือนักโทษความประพฤติดีกำลังช่วยทำงาน ภาพที่ หก ตากใบกล้วยใช้สำหรับมวนยาสูบที่นนทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ เจ็ด แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ แปด ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอปากเกร็ดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ เก้า ร้านเครื่องปั้นดินเผาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอปากเกร็ดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และภาพที่ สิบ ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายบรรยากาศที่วัดหนังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ วัดหนังเป็นวัดที่พ่อค้าแม่ค้านิยมนำชื่อไปใช้ในการค้าขาย เช่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าวัดหนัง เกาเหลาวัดหนังเป็นต้น ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ